ตอนนี้เรากำลังพาท่านผู้ชมมาที่นี่เจ้า ที่จันทบุรี เมืองแห่งชายฝั่งตะวันออก ซึ่งนอกจากจะอุดมไปด้วยผลไม้นานาชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนนะเจ้า ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคน นอกจากผลไม้ มีทุเรียนมีมังคุดแล้ว ยังมีสิ่งที่น่าสนใจนักกว่านั้นอย่างเจ้า มีตึงภูเขา มีตึงป่าไม้ น้ำตก โบราณสถาน แล้วก็ชายทะเลเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เจ้า
บรรยากาศดีๆอย่างอี้นะเจ้าที่ทอแสงบีชหาดเจ้าหลาวจันทบุรีเจ้า
แม่นแล้วเจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่หาดเจ้าหลาว แล้วก็พักที่ทอแสงบีช ซึ่งเป็นโรงแรมหรูเจ้า อยู่ติดชายหาดเจ้าหลาวนี่แหละเจ้า อันก็รับประกันได้เลยว่าบรรยากาศของหาดเจ้าหลาวและทอแสงบีชเนี่ยจะดีมากใด
เจ้าหลาวทอแสงบีชเจ้าหลาวทอแสงบีช
หาดเจ้าหลาวนี่นะเจ้า อยู่ที่ตำบลคลองคุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เป็นแห่งหาดหนึ่งของประเทศไทยที่มีความสวยสดงดงาม
ทอแสงบีชนี่คือที่รีสอร์ทที่พักที่หาดเจ้าหลาวแห่งนี้นะเจ้าตอนนี้กำลังพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วเจ้าบรรยากาศดีขนาดเจ้าหาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรีเจ้า
เพิ่นว่าหาดเจ้าหลาวนี่นะเจ้า เป็นหาดที่งามที่สุดในจันทบุรีว่าเจ้า บริเวณหาดนี่มีความยาวเกือบสิบกิโลเจ้า บริเวณริมหาดก็จะมีตึงต้นบะเป้า ต้นปาล์มเจ้า ปลูกเป็นแนวยาว ยะฮือบรรยากาศห่มดีขนาดเจ้า หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะเจ้าว่า เอ๊ะ หาดเจ้าหลาวเนี่ย มีที่มาของชื่อเป็นจะไดฮะ ถึงได้ชื่อว่าหาดเจ้าหลาว ตามตำนานที่เปิ้นเล่าสืบต่อกันมานะเจ้า เปิ้นว่าชื่อหาดเนี่ยมาจากคำว่าหลาว ซึ่งหลาวนี่นะเจ้า ก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เปิ้นใช้ในการแตงปลาเจ้า เปิ้นจะมีเป็นไม้ยาวๆเนาะ แล้วก็มีปลายแหลมๆ เวลาเปิ้นหั่นปลาหรือสัตว์น้ำมา เปิ้นก็จะเอาหลาวเนี่ยแตงเข้าไปเจ้า เมื่อเปิ้นบ่ได้ใช้ เปิ้นก็จะเอาหลาวเนี่ยปักไว้ตามบริเวณริมหาดนั่น เพราะฉะนั้นหาดเนี้ยจึงได้ชื่อว่าหาดเจ้าหลาว ก็คือเจ้าอาวุธที่ใช้แตงปลานั่นแหละเจ้า
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่หาดเจ้าหลาว
จ้า ค่ะ จะไปทานข้าวกันค่ะ อาหารเช้านะคะ ที่ริมทะเลค่ะ
ค่ะ
ไปเลยจ้า
เรามาดูบรรยากาศในตอนเช้ากันนะเจ้า
เช้านี้ที่เจ้าหลาวทอแสงบีชโน่นเลยค่ะ ทะเลค่ะทะเล
แม่นแล้วเจ้า ทะเลที่หาดเจ้าหลาวนี่เปิ้นจะโล่ง สวยงาม บ่ต้องมีอะหยังมาบดบังทัศนียภาพในการชมความงามของหาดเลยเจ้า
ทะเลยามเช้าที่หาดเจ้าหลาวค่ะ และนี่คือร้านอาหาร อยู่ตรงนี้
เจ้าที่นี่เป็นร้านอาหารที่หมู่เฮานั่งกินอาหาร เมื่อแลงตะวานี้ละเจ้า
วันนี้เฮามาแอวหาดเจ้าหลาวเฮาพักที่นี่
หาดเจ้าหลาวนี่นะเจ้าเปิ้นจะอยู่ใกล้กับวัดปากน้ำแขมหนู จุดชมวิวเนินนางพญา สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็วิหารพระนางมารีเจ้า รวมถึงอยู่ใกล้กับคุกขี้ไก่ ซึ่งเป็นคอกหรือเป็นคุกโบราณเจ้า ที่ฝรั่งเศสเปิ้นสร้างขึ้น หลังจากที่ได้เข้ามายึดครองเมืองจันทบุรีได้ คุกหรือว่าคอกนี้นะเจ้า เปิ้นเอาไว้ขังนักโทษ คนไทยเนอะ ที่ บ่ชอบฝรั่งเศส ต่อต้านฝรั่งเศสที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย คนไทยที่ต่อต้านฝรั่งเศสก็โดนยับมาขังคุกขี้ไก่แห่งนี้อะเจ้า เสียดายที่เราไม่ได้ไปแวะสักกำ เพราะว่าเมาก็แอวทะเลนี่เลยเจ้า หันความงามของหาดเจ้าหลาว เลยลืมไปหมดเลยล่ะเจ้า
จะปิกแล้วนะจ๊ะเนาะ
เจ้าปิ๊ก
ปิกจากหาดเจ้าหลาวละ
วัน ไปถึงวันนี้เราจะพานครสวรรค์เรายังมีกิจกรรมท่องเที่ยวทริปที่ฮั่นที่ดีๆแหมจัดนักเลยนะเจ้าค่ะ
แม่นละเจ้า
ค่ะมีอย่างพ้อง
ก็โอ้ยมีหลายที่เขาบอกว่าได้เป็นความลับเจ้า
บอกมาได้ อ่านเฮาไปเลย
เจ้า
Let's go to
Let's go Let's go
Go go go go
ความลับที่นครสวรรค์นะเจ้า
เจ้ารับรอง
เจ้า รับรองค่ะเพื่อนเอ๋ย ไปนครสวรรค์นะเรามีความลับกันที่ฮั่น
เหมาะ อารับเฉพาะ
ลับเฉพาะเฮากลุ่มไม่ใช่เฮาสองคนนะ
เออเหรอ
ทั้งกลุ่มเจ้า
ก่อนจะไปฝากข้อคิดหน่อยเจ้า หาดเจ้าหลาวนี่นะเจ้า เปิ้นมีความโดดเด่นของเปิ้นคือเรื่องของความสะอาด และทัศนียภาพที่สวยงาม นั่นก็แสดงว่าเปิ้นมีการจัดการที่ดี การจัดการที่ดีเนี่ย ยะฮื้อดีตึงระบบได้เจ้า ฝากไว้ที่ตัวนะเจ้า
บรรยากาศดีๆอย่างอี้นะเจ้าที่หาดเจ้าหลาวจันทบุรีเจ้า